ลองทายกันดูเล่นๆสิคะ ว่าทำไมคนท้องห้ามพลาดอะโวคาโด ความลับอะไรที่ซ่อนในอะโวคาโด มาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ อะโวคาโดกับคนท้องของคู่กันที่ไม่ควรพลาด เพราะประโยชน์ต่างๆต่อไปนี้จะมาช่วยเสริมสุขภาพแม่ท้องและลูกในครรภ์ จะมีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. โฟเลตสูง ป้องกันทารกพิการ โฟเลตคือสารสำคัญที่คนท้องทุกคนต้องได้รับค่ะ เพราะเป็นสารที่ช่วยลดความเสี่ยงลูกเป็นพิการตั้งแต่ในท้อง ซึ่งในอะโวคาโดเพียงครึ่งลูก มีโฟเลตสูงถึง 150 ไมโครกรัม แม่ท้องยิ่งทาน ลูกยิ่งเติบโตแข็งแรงมากขึ้นค่ะ 2. เสริมความฉลาดให้ลูกในท้อง เพราะสารโฟเลตในอะโวคาโดเลยค่ะ ที่นอกจากป้องกันความเสี่ยงเป็นพิการแล้ว ยังช่วยเสริมสมองทารกที่กำลังเติบโตในท้อง ให้มีพัฒนาการที่ดีอีกด้วย และสารโคลีนในอะโวคาโด ช่วยพัฒนาเส้นประสาทสมอง และป้องกันสมองเสื่อมขณะเติบโตค่ะ 3. ลดภาวะการเกิดเบาหวานขณะท้อง เป็นเบาหวานตอนท้องเป็นเรื่องที่อันตรายกับลูกมากค่ะ ซึ่งอะโวคาโดมีไขมันที่ไม่อิ่มตัวและคาร์โบไฮเดรตต่ำ เป็นส่วนที่ช่วยควบคุมคอเลสเตอรอลและน้ำตาลในร่างกาย ทำให้สามารถช่วยป้องกันภาวะเบาหวานให้กับคนท้องได้ดีเลยค่ะ 4. ลดอาการตะคริวในแม่ท้อง อีกหนึ่งปัญหาสุขภาพที่คุณแม่ต้องเจอคืออาการตะคริวที่แสนน่าเบื่อนั่นเองค่ะ ในอะโวคาโดมีโพแทสเซียมและแคลเซียมที่สามารถช่วยลดอาการตะคริวได้ แถมช่วยลดอาการปวดขาให้แม่ท้องด้วยค่ะ 5. ลดอาการแพ้ท้อง ช่วง 3 เดือนแรกเป็นช่วงที่คนท้องทรมานกับอาการแพ้ท้องที่สุดค่ะ ซึ่งอะโวคาโดที่รสชาติกลมกล่อมและมันเบาๆ จะช่วยลดอาการแพ้ท้องลงได้ค่ะ และยังเพิ่มภูมิคุ้มกันให้คุณแม่ไม่ป่วยง่ายในขณะตั้งท้องอ่อนๆด้วยค่ะ และข้อสุดท้าย 6. ลดอาการท้องผูก ประโยชน์มากมายที่ได้จากอะโวคาโดยังช่วยลดอาการท้องผูกให้แม่ท้องอีกด้วย เนื่องจากมีโปรตีนสูงมากกว่าผลไม้อื่น ซึ่งจะช่วยเข้าไปปรับสมดุลลำไส้ทำให้ลดอาการท้องผูก แม่ท้องลดโอกาสเป็นท้องแข็งลงไปด้วยค่ะ อะโวคาโดมีประโยชน์มากมายสำหรับคนท้องขนาดนี้ แม่ท้องต้องลองรับประทานกันดูนะคะ ก่อนจากกันวันนี้เสริมสุขภาพที่ดีเพื่อลูกในท้องด้วยอะโวคาโดกันนะคะ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย